รางวัลสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้และปีนี้ด้วยนะคะ นั่นก็คือรางวัลชนะเลิศ DigiFam Awards ปีที่ 4 ในหัวข้อ เปิดใจก่อนเปิดจอ Smart Swipe ในประเภทสื่อคลิปวิดีโอระดับอุดมศึกษาหรือเทียบเท่าและประชาชนทั่วไป โดยผู้ชนะนะคะ ชนะเลิศได้แก่ ทีม Trust me ค่ะ จากมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตกรุงเทพมหานครนะคะ กับคลิปวิดีโอเรื่องนี้
บทที่ 1 มานะยินดีมีโทรศัพท์
มานีมานะชูใจ 2023 ค่ะ
วันนี้สดใสมานะดีใจได้โทรศัพท์ บทที่ 1 มานะยินดีมีโทรศัพท์ วันนี้สดใสมานะดีใจได้โทรศัพท์ คุณแม่เข้าใจยุคสมัยเปลี่ยนไป ยินยอมซื้อให้แต่ไม่ใช่แบบพับ มานะยินดีรีบเร่งเร็วรี่ไปหาชูใจ นี่พี่ชูใจดีใจด้วยไหมน้องได้โทรศัพท์ ต่อไปนี้จะได้เพื่อนมากมาย เพราะแพลตฟอร์มหลากหลายให้ได้ใช้ได้จับ ชูใจยิ้มร่าเห็นหน้าน้องรัก ยิ้มแย้มเปรมปรียินดียิ่งนัก ชูใจใคร่รู้ขอดูโทรศัพท์ มานะส่งให้ค่อยๆระวังนะ ชูใจยิ้มอ่อนก่อนสอนมานะ อันนี้คือไลน์ใช้ง่ายมากนะ หรือว่าจะเล่น Facebook IG ทวิตก็ดี เอาที่สบายใจจ้ะ มานะเพลิดเพลินจำเริญหัวใจพิมพ์พูดเรื่อยไปไม่ได้หยุดพัก ไม่แม้แต่จะคิดสักนิดก่อนทัก เพื่อนหรือใครลงอะไรที่ใจไม่รัก มานะจะเข้าตำหนิทันที บทที่ 2 มานะเจอดี 8 โมงเช้าวันอังคาร ผ่านไปเนิ่นนานมานะยังไม่ตื่น คุณแม่มาปลุกรีบลุกเถอะลูก ก่อนที่จะถูกคุณครูดุเอา มานะมาถึงมองดูลาดเลา เพื่อนๆของเราเข้าเรียนกันแล้ว มานะเอื้อนเอ่ยครูครับผมมาแล้ว ทำเสียงเจื้อยแจ้วขอเข้าห้องเรียน เพื่อนๆหันมาเล่นเอาฮากันทั้งห้อง มานะหน้าหมองไม่ผ่องเหมือนเคย วงกลมที่มีเหมือนหมีแพนด้า เพื่อนๆล้อว่าแพนด้ามาแล้ว วันนี้ทั้งวันแบกหน้าไปไหน ใครๆหัวเราะใส่ว่าไงแพนด้า คำพูดวนเวียนอยู่ในหัวมานะ พยายามเท่าไหร่ก็ไม่ลดละ มานะมานะจะทำอย่างไร มานะเริ่มเครียดมาเหยียดเราทำไม ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแพนด้า มานะมาคิดหรือว่าเราทำอะไรไม่ดี คิดได้แบบนี้เห็นทีต้องพบครู บทที่ 3 มานะเรียนรู้ คุณครูครับ คุณครูหันมาดวงตาแจ่มใส แล้วถามกลับไปว่าไงมานะ มานะเล่าเรื่องการใช้โทรศัพท์ ไม่มีความลับเล่าอย่างเปิดเผย คุณครูนั่งอึ้งแล้วทึ่งไปเลย สุดท้ายเฉลยเรื่องราวให้ฟัง มานะมานี่มีเรื่องดีๆที่เธอต้องฟัง สิ่งที่มันพังเรายังแก้ได้ ตรงที่ผ่านมาเธอว่าใครๆบนโลกออนไลน์จำไว้อย่าทำ เธอควรเริ่มใหม่ใส่ใจก่อนทำ คิดแล้วคิดย้ำก่อนทำให้ดี ข้อความที่โพสต์เอาแต่ที่ดี อีกหนึ่งอันนี้ที่ควรต้องทำ มารยาทสดใสใส่ใจให้จำ ไม่ตอบโต้เขาเอาแต่อารมณ์ ใจใครใจเขาเธอควรเอาใจเขามาใส่ใจ เธอต้องเปิดใจก่อนจะเปิดจอ อย่ามัวแต่รอขอความเห็นใจ ใจเขาใจใครคิดอะไรใส่ใจเธอดู เธอจะได้รู้ว่าเขาคิดอย่างไร ถ้าไม่เปิดใจผลลัพธ์นั้นไซร้ไม่เป็นผลดี อันสื่อออนไลน์ประโยชน์มากมี ถ้าใช้ไม่ดีชีวีอาจพัง ครูอยากจะย้ำซ้ำๆทุกคนต้องหมั่นฝึกฝนตนให้ดีๆ คิดนึกเอาไว้ใส่ใจเต็มที่ ใจเขาใจเราเข้าใจให้ดีเปิดใจอีกทีก่อนที่จะเปิดจอ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ น้องๆทีม Trust Me จากมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตค่ะ ได้รับถ้วยพระราชทานนะคะ ได้ทุนการศึกษาและก็ใบประกาศนียบัตรด้วยค่ะ